แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อัปเดตเงินเยียวยารอบใหม่สำหรับมาตรา สี่สิบ ล่าสุด อาชีพอิสระคนกลางคืน รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ทีนี้เราจะมาดูกันว่าวันไหนบ้างที่เงินจะมีการโอนเข้า และมีกี่รอบกลุ่มไหนที่จะได้รับบ้างนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ สำนักงานประกันสังคมสังกัดกระทรวงแรงงาน พร้อมโอนเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ ล่าสุด ให้กับอาชีพคนกลางคืน นักร้อง นักดนตรี อาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในเบื้องต้น ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นายสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคม ดูแลและเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยา และบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน กลุ่มผู้ประกันตนที่ทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ และผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดเตรียมเยียวยาในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน และมีการกำหนดวันโอนเงินงวดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอัปเดตล่าสุดนางสาวลดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคม เปิดเผยถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติและเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ จะต้องมีสัญชาติไทยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ทำงานในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรับรองภายใน สิบสี่ มกราคม หกห้า นะคะ สำนักงานประกันสังคมจะดำเนินการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชน ซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยารอบแรกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับโครงการเยียวยากลุ่มคนทำงานในกิจการสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ และผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงภาคกลางคืนนั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการนำเสนอ เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งจะมีกลุ่มคนทำงานบันเทิงเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ อีกจำนวน หนึ่งจุดสาม แสนคน ได้รับประโยชน์จากโครงการเยียวยาเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หกร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ประกันตนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะคะ อัปเดตคืบหน้าล่าสุดเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ ล่าสุดนะคะ คนอาชีพกลางคืน คนกลางคืนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในคลิปนี้มีบอกว่าวันไหนโอนเงินนะคะ